ไอไม่ทำเขา มาไอเดินมาไอเดินมานี่ให้เขาไป ไอเดินมาไอเดินมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไอไปไปไอไป ไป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 ไม่ไปโอ๊ย ไม่เอาไม่เอา โปก ดู นี่ไง ไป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  ไปไอไปไอไป เอาไปขึ้นบ้านไอขึ้นบ้านไอขึ้นบ้าน ไปไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ไม่ทำเขานะ ป้า ไม่เอาไม่เอาไม่ทำเขา